ไม่ร้านเลย
สวัสดีจ้า อีสานตามฝันพบพ้อกับยายดาวอีกคือเก่าแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีแนวมาเฮ็ดให้กินบัดนี้ วันนี้อลังการแหน่จักหน่อย ได้ปลาปลาคอปลาช่อนอเมซอนมาเฮ็ดนึ่งเนาะสิกินเมี่ยงจ้าเบิ่งเด้อปลาตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ว้าปลาคอใหญ่ไข่เต็มท้อง
เอาแต่ผมขึ้นเสียง
นี่จ้าสองตัวไข่เต็มท้องอ่างลางอิงลิงอยู่สิเฮ็ดนึ่งจ้าสิเฮ็ดนึ่งนึ่งกินเมี่ยง
น้ำส้มสายชูมาซื้อใส่ผัก
อันผักเฮาก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้า ต้นหอม ต้นผักชีต้นตะไคร้ใบมะกรูด พู้นผักกิน อันนี้ก็เป็นอิหยังกระเพาะช้างโอ้บ่แม่นกระเพาะหมูจ้า กระเพาะหมูเด้อพี่น้องนี่กระเพาะหมูก็สิเอามาย่าง ขนมเส้นข้าวปุ้นนี่จ้าถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อจ้า อันนี้ก็ซื้อมาสิอั่นซื้อแบบสำเร็จมาเลยจ้า เขาสิมีอั่นย่างให้เราพร้อมเนาะ มีปลาทูย่างพริกย่างเห็นบ่จ้า อันก็สิมาเฮ็ดอั่นซุปบักเขือคือกันจ้า เอาจ้าพี่น้อง มาเบิ่งตอนเฮาเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ขอตัวไปล้างปลาล้างผักก่อนจ้า เฮาก็ล้างเกลือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ล้างเกลือหลายๆน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ล้างให้เมือกออกเบิดแล้วก็ยายดาวก็มาหมักทาเกลือไว้จ้า เพื่อสิเอาไปนึ่งเนาะจ้าเนาะ ปลาคอไข่เด้อจ้าพี่น้อง ไข่อ่างลางอึงลึงอยู่เพียไข่เต็มท้องเลยทั้งสองตัวเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาถ้ากินเมี่ยงปลานำยายดาว
มื้อเช้า
มาเด้อพี่น้องบัดนี้ปลายายดาวก็หมักเรียบร้อยแล้วจ้า
มื้อเช้านี่มันกินข้าวเช้าโพด
ใส่เครื่องตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกไทยหมักเกลือหมักอันซีอิ๊วขาวเรียบร้อยแล้วจ้าสิเอานึ่งสิเอานึ่งจะนึ่งนึ่งนึ่งไข่เต็มท้องข้างล่างอยู่
คือปลาชะโด
อืมคือปลาชะโด
เอ้าคือบ่ย่างตัวหนึ่ง
บ่ย่างแล้วกูสินึ่งจ้ะลูก
เอาไปเก็บโตมาโอ้ เลิกแล้ววะ
เอาวางกับหัวดิล่ะ
ที่พาเขาไปเก็บโตมันเลิกแล้ว
บ่แม่นวางอีกทางหนึ่งแหม
เดี๋ยวทางไหนวะ โอ้กูก็ถนัดนี่เนาะเออนี่ล่ะลูก
โอ้ยวางงามๆแหมอีกทางหนึ่งแหม
เอาคุณชายนะห้องห้อง
เยอะมันก็จับ
นี่ปิ้นปิ้นงองอหางมาทางนี้ให้มันกลมๆแหม
เอาเอาจับดูจับดู
นี่งอไปจั่งซี้แหมนี่แหม
เออเออ
นี่แหมงอไปจั่งซี้แหมโอ้
เออเอาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ เอาไปนึ่งไปเบิ่งเลยจ้าสินึ่งปลาหอม
เอาที่ผมมันล้าง
เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง หนึ่งปลายายดาวหนึ่งปลาค้อใหญ่ ว่า น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรแม่ยายดาวด้วยจ้า น้ำจิ้มนี่ก็จะมีอัน
มาใกล้เทนี่ถิ่มเห็นนะ
รากผักชี
น้ำน้ำล้างผัก
เกลือ
น้ำล้างผักเด้
ต้นน้ำล้างผลไม้
แล้วก็อัน กระเทียม ก็ปรุงด้วยอันน้ำปลา บักนาว น้ำตาลจ้ะ รสชาติจี๊ดจ๊าดเนาะเบิ่งปลาเฮาเด้อพี่น้อง โฟกัสโฟกัสไข่ปลาไข่ปลาโฟกัสกล้อง อ่ะปาดติตุ
ไข่ปลามาพี่ให้เหมือนเด้อ
โอ้เด้อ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 ผักกินกับเฮาเด
เดี๋ยวแต่ยาส่วนมั้น
อมาเด้อจ้ากินเมียง
มัน
โอ้โอ้โอ้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเฮาก็มีเด้อจ้า
เบ่งใช้เบ่งใช้ถ้วยมาหน่อย
ข้าวปุ้นเข่งหนึ่ง มาเด้อจ้ากินเมียงกินเมียงถ้ามันติดคอกับน้ำลำไยรองคอด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
นี่น้ำลำไย
ฝาก นี่น้ำลำไย
จะท้าย
น้ำลำไยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปในเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้าจวดจวด
จวดจว ด